เรียกได้ว่าเป็นคนบันเทิงไทยนะคะที่ได้โกอินเตอร์อีกคนค่ะสำหรับดีเจมะตูม เตชินท์นะคะหลังจากที่ลัดฟ้าไปเดินแบบที่ Seoul Fashion Week ประเทศเกาหลีใต้ แต่ก็ไม่วายนะคะมีชาวเน็ตบางคนสงสัยว่าเจ้าตัวไปร่วมงานได้อย่างไร ซึ่งทางมะตูมได้ออกมาชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมนะบอกว่าไม่ได้จ่ายเงินเพื่อไปเดินแบบที่เกาหลีนะตนเนี่ย cast งานเองทำทุกอย่างตามขั้นตอน ล่าสุดค่ะมีโอกาสได้เจอพี่มะตูมนะคะเจ้าตัวก็ชี้แจงเรื่องดังกล่าวอีกครั้งพร้อมเผยว่าเงินค่าตัวที่เดินแบบมาได้นั้นตนนำไปซื้อของขวัญให้พี่มดดำคชาภาค่ะ
จะบอกว่าค่าตัวของตูมอะค่ะคือปีที่แล้วตูมมีโอกาสได้ทำงานที่เวียดนาม แล้วตูมก็เอาค่าตัวงวดแรกอะซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณมดดำพอมาปีนี้ตูมได้เดิน Seoul Fashion Week ที่เกาหลีตูมก็เลยเอาค่าตัวงวดแรกเนี่ยเป็นสิริมงคลอะ ให้คุณมดดำแต่ว่าพอค่าตัวรอบเนี้ยที่เกาหลีเราเป็นนายแบบไงเราไม่ได้ไปเป็นนักแสดงเหมือนกับที่เวียดนาม ค่าตัวเราไม่เยอะ มันไม่ถึงหมื่นแม่ก็เลยได้ของราคานั้นไปก็ต้อง
ซื้ออะไรไปให้
ซื้อเป็นแบบเป็นแบรนด์เนมนะ เป็น card holder หลังโทรศัพท์เพราะว่าพี่มดเป็นคนที่มีการ์ดเยอะ แต่ชอบแบบทำหายตุ้มเห็นอย่างเงี้ยตุ้มก็เลยซื้อสิ่งที่เขาน่าจะใช้ได้ก็เลยซื้อ card holder ลายหนังงูให้เขาเพราะเขาชอบ feel พญานาคอะไรอย่างเงี้ยครับก็ซื้อให้เขาก็บอกมึงซื้อมาทำไมเนี่ย ซื้อมาบอกว่าแม่หนูมีปัญญาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออพี่มดดำก็เลยบอกว่าวันหลังไม่ต้องซื้อแต่เขาก็พูดอย่างนี้ทุกปีครับแต่ว่าก็อยากซื้อให้แม่อยากเอาเงินก้อนแรกให้แม่เท่านั้นเองครับตุ้มไม่รู้ว่า go inter มันคืออะไรนะเพราะว่าตอนที่ตุ้มไปเดินเวียดนาม Fashion Week ตุ้มบอกว่า go inter เขาบอกว่านี่อินเตอร์แล้วเหรอ พอเราไปเดิน Seoul Fashion Week เขาบอกนี่อินเตอร์แล้วเหรอตุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำว่าอินเตอร์จริงๆอ่ะคืออะไรแต่อันเนี้ยเรียกว่า global ดีกว่าการทำงานกับต่างประเทศครั้งแรกของตูมเป็นการสื่อสารแบบ two way ของตูมคนเดียวเลย ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แบบ ยากมากครับ ยากมากการสื่อสารยากมากครับ
กดดัน
กดดันครับ คือแบบอยู่ในจุดที่อยากได้อะไรก็ต้องใช้ Google Translate แล้วก็ยื่นให้ทีมงานดูอย่างเงี้ยครับผมก็เพราะว่าตุมก็ไม่ได้ภาษาเกาหลีเลย ตุม cast หลายแบรนด์นะครับ แต่ตุมติดแค่ 2 แบรนด์เท่านั้นครับ
ประสบการณ์ครั้งนี้กลับมามันสามารถจะต่อยอดไปในรอบอื่นได้อีกไหม
โห มันได้เยอะมากเพราะว่าอีก 2 อาทิตย์ตุมบินไปทำงานต่อที่เกาหลีแล้วครับ ตุมได้งานเพิ่มแล้วครับ ก็อีเวนต์แรกในชีวิตที่เกาหลีครับ ตัวตุมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไง แต่ที่ Seoul Fashion Week กับแบรนด์ที่ตุมร่วมงานทั้ง 2 แบรนด์ไม่ว่าจะเป็น John 321 หรือว่า Greedyless ไม่มีการซื้อขายแน่นอนครับ ตุมไปแค่ไปออดิชั่นไป fitting ไปทำทุกอย่างตามระบบระเบียบของเขาหมดเลยครับ เป้าหมายในการเดินแบบในอนาคตหรอ ตุมก็อยากจะลองทำงานกับยุโรปบ้าง ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ cast ไปเรื่อยๆ จนกว่า เพราะว่าจริงๆ อายุการทำงานในการทำเดินแบบทำแบบเป็นนายแบบอ่ะมันไม่เยอะมันแป๊บเดียวเองครับ เพราะว่า ตัวเราเองอายุ 30 กว่าแล้ว เด็กรุ่นใหม่เขาเริ่มกันตั้งแต่ 18อะไรเงี้ยครับมันอาจจะไม่ได้ไปได้ไกล แต่ว่ามันก็เหมือนไปเก็บฝันตอนเด็ก ให้มันครบว่าอะอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็ได้เดิน fashion week นะ อย่างเงี้ยมากกว่าครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ